ครับผม <laughs> โอ้วันนี้ซ่อมไปเลย3คันครับวันนี้ ตอนเช้าก็ไป ดูวอลโว่ ตอนบ่ายก็มาดูโคมัสุบูมยาว สวิงไม่ไป อันนี้ครับ เสียทีมงานด้วยกันนั่นแหละบอกว่าให้มาดูฮิตาชิหน่อยเพราะอย่าหาน <laughs> ฮิตาชิ220คันนี้ก็ดูแลกันมานานแล้วครับเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีเมกะปั๊มก็ใส่เมกะปั๊มเข้าไป นี่นะฮะ220 EX นะครับเนี่ย EX 220เมื่อก่อนเมกะปั๊มไม่มีเนี่ยครับทางเจ้าของเสีย จุดก็จัดการใส่มาเรียบร้อยแล้วครับ เร็วรุนแรงครับผมเข้ามาเช็ค pressure ให้ อ้าวเรียบร้อยคราวนี้ ปัญหาที่เสียแจ้งไปก็คือนี่ครับแขน เข้าช้า ครับไม่มีแรงครับออกนี่ก็อยากมีอาการนิดนึงสวิงช้า มาก็ทำการวัด pressure main นะครับ <laughs> วันวัด pressure กันนี่ครับสัญญาณ pilot ขึ้นมา600 psi ทำการวัด main เรียบร้อย 4,500 5,000 psi ทุกระบบครับ ตัดที่ตีไป 5,000 psi ไม่มีปัญหาแต่แขนช้า แขนช้าอย่างเดียวครับออกก็ค่อนข้างจะช้านิดนึงแต่เข้านี่ช้ามาก ลำดับต่อไปก็ไม่มีอะไรครับเหมือนเดิมแล้ว ก็นี่ครับ เต้า control ซีกนี้ นี่ฮะทำการไล่สายมานะครับสายของแขน ไล่มาเลยครับต่อไปก็วัด สัญญาณ pilot ที่จะมาสายนี่ครับ อิตาชิ220นี่ก็อยู่ข้างล่างนะครับแขนเข้า วันนี้ลุยกัน <laughs> คันที่3นะครับวันนี้ เนี่ย ไอตัวแรกนี่นะครับตัวแรกไล่ดูนะครับถ้าใครอยากทดสอบก็ไล่ดู ไล่มาจาก อยู่ตัวแรกขวามือนะครับ ถอดปลายสายมาวัดแล้วครับ จริงๆเลยครับ pressure ค้างที่200นะครับกดขึ้น200ปล่อยก็ยังอยู่ที่200ค้างครับ นานๆจะขึ้นมา300แตะไป400แล้วก็หยุด นานๆนะครับอ้าวฟันธงเลยครับ control มือมีปัญหาแล้วล่ะครับ ไม่ขึ้น600เหมือนเพื่อนแล้วแต่ข้างบนเนี่ยพอได้นะครับพอได้ตัดที่4ไอตัวแขนออกตัดที่400แล้วก็นานขึ้น600นะครับ สวิงก็ช้าครับ pressure ไม่ถึงเลย อ้าวเต้า control มีปัญหาแล้วครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะให้เสีย สั่งมาใส่ใหม่แล้วครับ <laughs> ไม่มีอะไรแล้วคันนี้ โอ้แต่ความเร็วเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ เร็วแรงครับเลี้ยว แน่นอน ตัวเดินนี่ใช้ได้นะครับ ตัวเดินนี่ก็รู้สึกจะเอาของ200รุ่น2มาใส่นะครับ ผมใส่มาเองนะครับเนี่ยไอเนี่ย ให้เสียซื้อตัวเดินมาใส่ใหม่ทั้งสองข้างเป็นลูกเลยฮะ บูรณาการมานานครับ ครบ1 ปีแล้วนึกว่าขายไปแล้ว <laughs> ยังอยู่ยังอยู่ โอเคนะครับ สรุปกันของคันนี้ แขนเข้า ช้ามากออกก็ค่อนข้างช้า สวิงช้าวัดปลายสาย pressure ไม่ถึงนะฮะ ขางที่200แล้วก็ตัดสลับไปมา ไม่ขึ้น500ไม่ดีดเหมือนตัวอื่นนะครับ ชี้เป้าก็คือเปลี่ยน เต้า control มือนะฮะเต้า control มือ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ วันนี้ เจ้าของกับ พนักงานก็กลับบ้านนะครับ สงกรานต์แล้ว <laughs> โอ้ยพ่อใหญ่สังหารก็ เหนื่อยครับ วันนี้วิ่งช่วยงานเสียไป2 คัน ทีมงานมาจาก โน่นแหละครับ จังหวัดมุกดาหาร EX 220ครับ ไม่ซับซ้อนนะครับ ใครมีรุ่นนี้เปลี่ยนเป็นเมกะปั๊มไปได้เลย เร็วรุนแรงเหมือนเดิมครับ สุดยอดสุดยอด นี่ครับ เอามาปรับพื้นที่ ของมหาลัย พิกัดอยู่ที่สารคามครับวันนี้ โอเคนะครับป๋า เดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับกัน <laughs> เสียยุทธลืมแล้วลืมช่างหานไปแล้ว โอ้ ลืมน้องนุ่งไปแล้วมั้ง <laughs> โอเคขออนุญาตป๋าครับนี่ครับ อยู่ด้วยกันมาเป็นปีแล้วครับป๋าเนี่ยดูแลช่วยกันมานึกว่าขายไปถึงไหนแล้ว <laughs> ป๋าบอกยังอยู่ยังอยู่ <laughs> เอาโอเคโอเคครับ เจอแล้วเดี๋ยวหลังสงกรานต์ค่อยเอา control มือมาใส่เนาะป๋า แล้วค่อยสั่งมาใส่แล้วกัน ตอนนี้ก็ต้องทำงานได้แค่นี้ก่อน ครับผมครับผม ถ้าป๋าจะสั่งกันนั่นแหละครับซีกซ้าย ร้านเขารู้ดี ให้ใครใส่ก็ได้ มัดสายเรียงไว้เหมือนผมบอกก็ใส่คืนแค่นั้นจบ ครับผมครับผม โอเคครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันตลอดมา วันนี้ลุยไปเลยครับชี้เป้าไป3 คัน สวัสดีครับผม